อาหารสำหรับคนท้องเป็นเบาหวาน สาเหตุของคนท้องเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ จริงๆแล้วโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวของแม่ๆ เนื่องจากการดำเนินชีวิตทำให้คนท้องได้ออกกำลังกายน้อยลง ความอยากอาหารมีมากขึ้น บางคนแพ้ท้องทานอะไรไม่ได้เลย ขณะที่แม่บางคนก็กินได้ไปเสียทุกอย่าง ไม่แพ้อะไรเลย และเมื่อผ่านไตรมาสแรกไปแล้ว อาการแพ้เหล่านั้นทุเลาลง ทำให้แม่ท้องอยากกินอาหารมากขึ้น หิวมากขึ้น ถ้าขาดการยับยั้งชั่งใจในการเลือกรับประทานอาหาร ก็จะทำให้เกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ครับ กลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ มีญาติพี่น้องมีประวัติเป็นเบาหวาน สอง มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ก็มีความเสี่ยงแล้ว และยิ่งมากกว่านั้นคือ สามสิบ ปีขึ้นไปจะมีความเสี่ยงมากขึ้น สาม มีรูปร่างอ้วน หรือมีภาวะความดันโลหิตสูง สี่ เคยมีลูกแล้ว สังเกตว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ครั้งก่อน เคยมีบุตร น้ำหนักแรกเกิดอายุมากกว่า สี่ กิโลกรัมขึ้นไป โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ความเสี่ยงต่อแม่ท้องและทารกในครรภ์ ถ้าแม่ท้องเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ จะเสี่ยงต่อการเกิดครรภ์เป็นพิษ หรือเกิดความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ และอาจเกิดการติดเชื้อของระบบทางเดินปัสสาวะ และผลเสียอื่นๆที่ตามมา อาจทำให้ทารกมีน้ำหนักตัวมากเกินไป จนคลอดแบบธรรมชาติไม่ได้ อาจมีการคลอดก่อนกำหนด ทารกในครรภ์เจริญเติบโตช้า และมีโอกาสแท้งได้ หรือแม้แต่การคลอดออกมาแล้ว ทารกมีความพิการตั้งแต่กำเนิด เมนูคนท้องเบาหวาน กินอะไรดี หนึ่ง เนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ หรือโปรตีนจากไข่ ควรหลีกเลี่ยง ส่วนหนังหรือส่วนที่ติดมัน โดยเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำได้แก่ ไข่ เนื้อไก่ อกไก่ เนื้อหมู เนื้อปลา สอง คาร์โบไฮเดรต จากข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลวีต ซึ่งการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดจะช้า ทำให้รู้สึกอิ่มนาน ไม่หิวบ่อยๆ ที่ควรเลี่ยงคือ พวกข้าวเหนียว เพราะมีพลังงานสูง เส้นขนมจีน เส้นก๋วยเตี๋ยว หรือขนมปังขาว ก็ควรเลี่ยงเช่นกัน สาม ผักที่คนท้องเป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ พวกฟักทอง แครอท เผือก มัน ข้าวโพด ถั่วลิสง เพราะผักที่เป็นหัวและถั่วจะมีแป้ง ให้พลังงานสูง เพราะฉะนั้นแล้ว คนท้องจึงควรเลือกกินให้เหมาะสมในแต่ละวันนะครับ สี่ ผลไม้ที่มีรสหวาน จะมีปริมาณน้ำตาลสูง ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ลำไย มะพร้าว ขนุน หรือแม้แต่เงาะ สำหรับผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยที่แนะนำนะครับ ก็คือแก้วมังกร แล้วก็ส้มโอ เพราะจะมีน้ำตาลน้อยครับ ห้า นมจืด นมพร่องมันเนย เพราะนมพวกนี้จะมีแคลอรี่ต่ำนะครับ มีน้ำตาลน้อย หรืออาจจะเป็นพวกน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาล ก็จะดีมากครับ หก หลีกเลี่ยงขนมหวาน น้ำหวาน เค้ก ไอศครีม ช็อกโกแลต หรือน้ำอัดลม อาหารพวกนี้จะมีน้ำตาลสูงมาก เจ็ด ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ และออกกำลังกาย ก็ไม่ควรหักโหมมากนะครับ แค่ขยับร่างกายให้ร่างกายได้เผาผลาญแคลอรี่บ้าง ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสาระดีๆ ที่นำมาเสนอวันนี้ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับคนท้องในเรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ